ถอดแสงสี ขึ้นนั่งเก้าอี้ยศสูงชีวิตล่าสุดของหมิว สิริลภัสหลังถูกช่อง 7 ยกเลิกสัญญาค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดหลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะ ถูกช่อง 7 ยกเลิกสัญญาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปเลยค่ะหมิว สิริลภัสกองตระการนักแสดงสาวคนสวยสุดเก่ง หลังจากผลการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม พรรคก้าวไกลชนะขาดลอยกวาดพื้นที่ในกรุงเทพไปได้แบบแลนด์สไลด์กันเลยหมิวผู้สมัครเขตบางกะปิโพสต์ข้อความประกาศจะทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือน ต่อไปนี้จะเป็นเส้นทางสำหรับการเริ่มต้นใหม่ขอบคุณทุกๆเสียงคะแนนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งเสียงมาให้ ดังและทรงพลังที่สุดเลย ทุกคะแนนเสียงมันไม่ใช่แค่คะแนน แต่มันคือความฝันและความหวังของประชาชน #ทุกครั้งที่หมิวลงพื้นที่สิ่งที่ทำเรามีแรงเดินต่อเสมอ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ